อะไรลูก หืมใส่ตัวใหม่ตัวไหน ให้ตื่นตัวใหม่ตัวไหนลูก หืมอย่าไปเรียนผาคนหนูพอเดิน ไหนล่ะตัวใหม่ตัวไหน นั่นนั่นชิมนไปยังถอยเยอะเยอะ เนาะอุ้ยเยอะได้เฮ้อ ลงไปเฮ้อ ถอยเลยถอย นี่เว้ยหัวไม่หิติดว่ะถอยมา ถอยเบิ่งเพิ่นหมุนเบิ่งเพิ่นหมุนเข้าไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งละเบิ่งละเบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้มันสิติดแน่แน่แน่ถอยลงมาไอ้ อุ้ย หมุนเข้าไปเอาหยัง หึ หมุนเข้าไปยังลูก ดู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 เขาทำดูเขาทำ ดูดู ดูเขาทำดู โอ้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 ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆเบาลุกขึ้นลุกขึ้นดีๆมันสิติดเนาะ ตกใจอ่า ขอนไม้ที่ตัวเองผูก <laughs> วิ่งมาหาน้องเลย น้องนายจะอยู่ฝั่งนู้นครับเปลี่ยนที่กับพี่เลิศ เดี๋ยวหญ้ากินนะลูก ยืนมายืนกินหญ้าเหรอ อืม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 ชิมอนไม่ถอยเยอะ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 ถอยไป ถอยชิมอนก็ไม่ยังหืม ถอย เลิศ เฮ้ยชิมอนเขาไปยังนั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งละเบิ่งละ เบิ่งละ เบิ่งละ เอาเบิ่งเบิ่ง <laughs> นอนกินหญ้าครับโอ้โห โอ้ดูครับดูนอนกินหญ้าครับ อ่า เอ้ยเอ้ย เออ โอ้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 โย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 ขาฉีกโอ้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  โอ้ย เลิศเลิศ ได้อะไรติดคอมาอีกกัน อะไรครับ ยืนกินหญ้าครับเล่นเหนื่อยแล้วก็ยืนกินหญ้าเล็มหญ้าในพื้นดินกิน อืม ตกใจมาได้ของก็กิ๊ก นี่ครับ <coughs> ขอนไม้ตัวนี้ครับที่พี่เลิศ <laughs> ตกใจแล้วดึงออกมาได้ไงครับดูหู เอา ประมาณนี้ครับผมจากจากโน้นเข้ามานี่ ลึกพอสมควร ถอยมาหมุนอย่างนี้อุ้ย พูด ถอยเลยถอย อุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วหญ้าอยู่นั่นก็มีแหมเว้ย หืม หญ้าอยู่นั่นก็มีแหมบึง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 ถอย ถอย เด็กมันหยิบแทงเอาขี้ผูดิ อ้วนอ้วนเฮ้ย <laughs> ไอ้ขี้ดื้อหลวง เด็กซน ดูทำดูทำถอยเออนั่น ไป เออพี่เลือดหาย พี่เลือดหายไปใช่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเงยหน้าดูน้อง นู่นน้องดาวอยู่นู่น
ไปไหนเลิศไปไหนครับ เลิศไปไหนครับ
นั่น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  นั่น
เลิศไปไหนครับ ดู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 พี่เลิศหาพี่เลิศหาพี่เลิศไปไหน ตามหาพี่เลิศครับ ร้องเสียงหลงหาพี่เลิศครับเอาห้องที่ล่ะ ห้องหาพี่เลิศที่ล่ะ
พระ
เอิ้นพี่เลิศบ้าง
พระ มือ อือคุณน้องดาวถามหาแล้ว ดาวถามหาแล้วลูก น้องดาวถามหาแล้วเออบึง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 เพิ่นเฮ็ดบึงบึงละบึงละ บึงละ อีเขาไปหยังมันสิออกบ่ได้เว้ย มันสิออกบ่ได้ ไปตะลุลงไปไป ไปลงไป เออ <laughs> ดูก็ทำ ดูพี่เลือดทำ เล่นน้ำอยู่ดีๆได้ยินเสียงร้องนึกว่าแต่อะไร ที่ไหนได้ ตกใจตอไม้ ตกใจขอนไม้ นั่น ผู้หนึ่งเอาไว้บอกย่างไกลแล้วดึงมาเลยเพียงอย่างมันสิแทงตาเจ้าของมา เด็กหน่อยไหมเนาะ อ่าน เบิ่งเพิ่นเงยคอแนมเบิ่งน้องชายเพิ่นเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง สิมนเข้าไปหยัง ออกมาอ้วน อ้วนอ้วนถอย ถอยมาถอย ถอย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  มันออกมาได้ มันสิออกมาได้ไปเฮ้อ เอ๊ะดึงหน่อยไหมเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแหงเบาแหงบนเข้ามาได้เพิ่นนี่ ออกไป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  เออย่างไป เอา เอาแสบคักเออ เปลี่ยนที่แล้วครับเออ เออ ดูความซน นั่นนั่น อืม อืม อ้อนนอนอ้อนเอาอะไรนี่ฮะเองจะมานอนอ้อนเอาอะไร หืม นอนอ้อนเอาอย่าง หืม โอ้ ที่นอนใหม่เหรอ เออนอนเอาแรง นู่นน้องดาวเขาเล่นน้ำอยู่นู่นเห็นไหม เองก็ลงมาเล่นแบบเออนั่นปะปะมวยนั่นมาละตัว มา เอา เอาวะ นั่น ได้เรื่องแล้วเอง เล่นจนได้เรื่องเลย อืมล้างมือออก เออล้างมือออก บอกว่าแล้วอย่าหมุนเข้าไปเป็นไง มือเลียด มาละตัว พอบ่ฟัง อืม เออก็แสบ อืม บ่ เออเออเป็นไดบัดนี้มาละตัว มึนเข้าทั่ว เออ เป็นไดไสเบิ่งมึง มา เอา เอา เฮ้ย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  ก็ อืม มาละตัวได้แผลเป็นได คุณ ยังบ่เศร้าอีกอีหยะ โอ้ นั่นมาสิบบาทอีกเด้ หึหึหึไม่แสอยู่ใส่หึเด็กหน่อยว่าย่างยากนี่ บอกว่ามาสิบบาทมืออีกเด้อเด้อเด้อ ปุ่นขาที่ว่าปุ๊บขาที่หาออกปั๊บ นั่นจังสี่หวากะลินจังสี่หวามันยังค่อยได้บาดแผลนั่นหึถอย ถอย โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ